ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ อี พี สอง กันเลยนะคะ เอว สามสิบสี่ เป็นเป้าซิปนะคะ เป้าซิปมีแต่งานงานเข้มๆเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งหกห้าเจ็ดนะคะ เป็น เอว สามสิบสี่นะคะ เป็นรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ ผ้าเข้มๆนะคะ ด้านหน้าจะเป็นงานเฟดนะคะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม นะคะ ด้านหลังค่ะ ผ้ายืดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ผ้าหนา ตัวต่อไปนะคะ รหัส หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็น เอว สามสิบสี่ เป็นรุ่น ห้าศูนย์ห้า นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าแตกทรายนะคะ เป็นผ้าหนาแตกทราย ด้านหลังค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ตัวไหนที่มีตำหนิก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะ ตัวต่อไปนะคะ รหัส หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สาม นะคะ เป็น เอว สามสิบสี่ เป็นรุ่น ห้าห้าเก้า นะคะ ผ้าเข้มเข้มเลย เป็นป้าย อาร์ นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไม่ยืดเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่ยืดนะคะ งานซิปเนี่ยจะมีทั้งผ้ายืดแล้วก็แบบไม่ยืดนะคะ ตัวต่อไปนะคะ รหัส หนึ่งศูนย์สามห้าสอง นะคะ เป็น เอว สามสิบสี่ ตรงป้าย เป็นรุ่น ห้าศูนย์ห้า เป็นทรงกระบอกตรงนะคะ เป็นผ้าหนานะคะ ผ้ายืดประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะ ใส่สบาย ยาวทั้งตัว สี่สิบห้า นะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบห้า นะคะ ตัวต่อไปงานเข้มๆนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง เป็น เอว สามสิบสี่ งานตรงป้ายนะคะ เป็นรุ่น ห้าหกเก้า นะคะ ผ้ายืดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหน้านะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ประเก็นอยู่ครบ ไม่มีตำหนินะคะ ตัวต่อไปนะคะ งานเข้มๆนะคะ สภาพเต็ม รหัส หนึ่งหนึ่งแปดเก้าแปด นะคะ เป็น เอว สามสิบสี่ งานตรงป้ายรุ่น ห้าหนึ่งสี่ นะคะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว สามสิบห้าจุดห้า นะคะ ขอแนะนำสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้ขาอยู่ที่ แปดจุดแปด นะคะ เป็นทรงกระบอกใหญ่นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นงานเทียบมือหนึ่งที่ยังไม่ผ่านการใช้งานหรือยังไม่ผ่านการซักนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส หนึ่งหนึ่งแปดหกเจ็ด นะคะ เป็น เอว สามสิบสี่ งานตรงป้ายรุ่น ห้าหนึ่งสอง นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นงานแต่งเซอร์นะคะ ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแลนเลอร์นะคะ ทางร้านมี Levi's กับงานแลนเลอร์นะคะ มีสองแบบนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ เป็น เอว สามสิบสี่ นะคะ จะเป็นขากระบอกตรง ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า นะคะ ด้านหน้านะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เอวสามสิบสี่สีดำเหลือตัวเดียวนะคะตัวงานแลนเลอร์เนาะสนใจติดต่อมาได้เลย ตัวนี้พร้อมโอนเจ็ดร้อยเก้าสิบปลายทางแปดร้อยเก้าสิบนะคะ ตัวต่อไปนะคะ งานเข้มๆนะคะ รหัสหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่เป็น เอวสามสิบสี่งานตรงป้าย เป็นรุ่นห้าห้าเก้านะคะ ผ้าเข้มๆ ตัวนี้เป็นผ้าไม่บานแล้วก็ไม่หนามากนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ใครชอบงานซิปก็ทักเข้ามาได้เลยจ้า ตัวต่อไปรหัสหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเป็น เอวสามสิบสี่งานตรงป้ายเป็นรุ่นห้าสี่หนึ่งนะคะห้าสี่หนึ่งนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ มีคราบตัวนี้นิดหน่อยนะคะ เป็นผ้ายืดนะคะ ใส่สบาย ด้านหลังค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้รหัสหนึ่งศูนย์ห้าสองเจ็ดนะคะ เป็น เอวสามสิบสี่งานตรงป้าย เป็นรุ่นห้าหนึ่งสี่ประเก็นดำนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำซีดนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นผ้าบางนะคะ ตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์นะคะ เป็น เอวสามสิบสี่เป็นรุ่นห้าศูนย์ห้านะคะ ด้านหน้าค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกาแฟนะคะ ด้านหลังค่ะ สภาพเต็ม ตัวนี้มาจากประเทศฮ่องกงนะคะ ตัวนี้รหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะคะ เป็น เอวสามสิบสี่นะคะ เนื้อผ้าเข้มๆนะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสองจุดห้า นะคะ ด้านหน้านะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไม่ไม่หนานะคะ ผ้าบาง ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้านะคะ เป็น เอวสามสิบสี่จุดห้านะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว สี่สิบเจ็ด แต่ว่าขาตัดมาแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ผ้าเข้มๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์ไม่มีนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ภาพเต็ม สภาพเต็มนะ พิเศษนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็น เอวสามสิบสี่นะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตัวนะคะ มาเรียนก่อนนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง มีทั้งหมดหกตัว เป็น เอวสามสิบสี่นะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่สนใจ Levi's เอวสามสิบสี่นะคะ เดี๋ยวทางร้านพิเศษให้จะแถมขาสั้นให้ตัวหนึ่งนะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อในในช่อง YouTube ของทางร้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สียีน สียีนหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาขาลุยนะคะ พิเศษนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่จะแถมขาสั้นให้ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะคะพี่มีหกตัวสำหรับคนที่พร้อมโอนนะคะ หรือมีเก็บปลายทางก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ มีทั้งหมดหกตัวนะ หมดและหมดเลยนะคะ ใครอยากได้โปรดีๆแบบนี้รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนที่จะหมดนะคะ อันนี้คือพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าหกคนแล้วกันนะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวแล้วนะคะสำหรับ เอว สามสิบสี่ นะคะตานุห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็งานซิปนะคะสำหรับใครที่อยากได้ตัวไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตามรหัสที่แจ้งไปในคลิปวิดีโอนะคะ เป็นรหัสนะคะ หรือเอ่อลูกค้าคนไหนที่อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลย หรือติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าจะมานำเสนอ เอว สามสิบห้า นะคะสำหรับคนที่รออยู่นะคะ ก็ทางร้านก็จะลงคลิปทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ